ใหญ่ ไม่เข้าใจ
ดูน้องสิว่าน้องขึ้นได้ไหม
ดูดูหนูวะบ้านหนูเชื่อได้ไหม ดูหนูนะ
อ่านหนังสือ
แม่ ยายดูหนูนะ
ไอ้พวกนี้มันสั่งให้อ่านหนังสือมันฟังอยู่
ไอ้ตุ้ยดูน้องขึ้นละ
เฮ้ยเฮ้ยเก่งจังเลยลูก
สวยดอยเท่ สวยดอยเท่เที่ยว
โอ้โห
เนี่ย
เยี่ยม
เอาผ้าขึ้นมาดิน้องตากได้แล้ว
นี่ โหน่ะได้สูง
ไม่รู้ถูกแบบนี้
อืมนั่นน่ะสิ
ก็จะเป็นชโยชโย คืออะแล้วเวลาหนูปล่อยมาต้นไม่รู้อ่ะ เวลาเดินก็ เลยอ่ะ โยแม่โยโพลีโป
ดูดีด้วยใช่ไหม
มันหนูเจ็บมือ หนูไม่มีถุงมือเวลาหนูโห
ไม่มีหรอกเพราะพ่ออ่านว่าอะไร
หนูเจ็บมือ หนูก็ใส่
แต่พวกเราต้องเล่นกันเล่นให้มันไวที่สุดในโลกใช่ไหม ใช่ จะได้ไปดูฝรั่ง
ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ใช่
นี่ไม้แต่
วันนี้ว่าผ้าน้อย
หนูโหเราหนูจริงนะ เดี๋ยวโหยังโห
แต่ก็ยังไง
เอ็ดที่ไหน เนี่ย ได้มาเด้อ เดี๋ยว มา หนูก็จะช่วยเนี่ยยื้อไปยื้อไป ให้ยื้อไปว่าหนูก็จะช่วย
เราช่วยกันนะ
ไม่เจ๋อเลยนะวันนี้
แม่เลื่อนให้ไหม
นี่ค่ะ แล้ว
เธอชวดว่าไง
ไม่ บอกอยู่ แม่หมูบอกว่าไม่บอกอยู่
ชวดว่าไง
บอก
งั้นบอกไม่บอก
ชีวิตจะอยู่ยาว เอ้ยจะ
พ่อ โอ๊ย
มันแสบไหมยายมันมาตากผ้ามันบอกให้พ่อมันนั่งอ่านไปมันฟังอยู่
ก็หนู
คุณคุณเต็มยัง
เสร็จยังคะ
ไม่รู้
ไอเธอตากไปกี่พวงคะ ไอเธอตากกี่พวงลูก
ออกวัว
หกพวง
แบะวัว
โอ้โห นี่นี่นี่ นี่
ไม่บะ
นี่เขาเรียกสองพวงไหมอ่ะ
ขอวัว
อืม
แถวให้หัวถึง
โอ้โห สล็อตห้อยโหน
เปีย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 เย่ เย่ เย่ไปมันไม่ มาไม่ก็ปล่อยมือนะ แล้วเวียไม่ไม่เย่มาก็ปล่อยมือ
อืมบ๊ายบาย
บายบาย บายบายบายแม่ บาย
พี่พีพี่โปลีสู้ๆ
พี่พีพี่ปุยชูชู พี่พีพี่